ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บิลสื่อชั้นนำในเยอรมันยืนยันฟลอเรียนเวียสกำลังจะย้ายไปเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลแล้วในเร็วๆนี้ การเจรจาระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและลิเวอร์พูลยังคงใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว โดยทั้งสองทีมต้องการหาข้อตกลงโดยเร็วที่สุด นั่นคือเรื่องจริงที่สุด ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลได้รับการอนุมัติจากเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปให้ใช้เงิน 150 ล้านยูโรที่เลเวอร์คูเซ่นเรียกร้องมาในค่าตัวของเวียส ตอนนี้การเจรจากำลังอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วและคาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นในเร็วๆนี้ อาร์เนอร์ลุยเองสื่อตีบอสลิเวอร์พูลบินตรงคุยแชร์กีพร้อมทุ่มล่าตัวเวียสสื่อดังยันลิเวอร์พูลอยากได้รายานแชร์กีถึงขนาดบอสอาร์เนอร์บินไปคุยด้วยตัวเองที่ฝรั่งเศสก่อนมาเดินหน้าทุ่มสุดตัวล่าฟลอเรียนเวียสในเวลานี้เดวิดออสตินนักข่าวคนดังของดีแอธเลติกสื่ออังกฤษยืนยันว่าลิเวอร์พูลสนใจรายานแชร์กีกองกลางตัวรุกคนเก่งของโอลิมปิกลียงหลังจากอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์เดินทางไปเจรจาที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยตัวเองก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนซิตี้สนใจแชร์กีเช่นกันขณะที่ลียงต้องการได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโรหลังดาวเตะวัย 21 ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ครั้งแรกแล้วออสตินโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันอังคารที่ 3 มิถุนายนว่าอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลบินไปทางใต้ของฝรั่งเศสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อเจรจากับรายานแชร์กีโดยให้เกียรติการประชุมที่กำหนดไว้ก่อนการไล่ล่าฟลอเรียนเวียส เวียสเป็นเป้าหมายตัวท็อปข้อเสนอเดียวที่ยื่นลิเวอร์พูลพยายามหาข้อตกลงกับไบเออร์เลเวอร์เซนส่วนแมนซิตี้เดินหน้าล่าแชร์กีเช่นกันนักข่าวระดับ tier หนึ่งเผยทั้งนี้แชร์กีทำไป 8 ประตู 11 แอสซิสต์ในลีกเอิงฤดูกาลที่ผ่านมารวมทั้งยิง 4 ประตู 8 แอสซิสต์ในถ้วยยูโรปาลีกแต่ลียงต้องจำใจยอมขายในซัมเมอร์นี้เนื่องจากสโมสรมีปัญหาทางการเงิน เวียสดับข่าวอยากแย่งเบอร์ 10 ฟลอเรียนเวียสเพลย์เมเกอร์เลเวอร์เซนโพสต์ IG ยืนยันเขาไม่ได้ต้องการแย่งเบอร์ 10 จากใครท่ามกลางการเจรจาย้ายไปลิเวอร์พูลต้นสัปดาห์สกายเยอรมนีสื่อเมืองเบียร์อ้างเวียสต้องการย้ายไปใส่เบอร์ 10 หงแดงซึ่งมีอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์เป็นเจ้าของอยู่แล้วอย่างไรก็ตามภายหลังรายงานถูกเผยแพร่1วันแข้งเยอรมนีวัย 22 ปีโพสต์สตอรี่ IG ชี้แจงใครบอกว่าผมต้องการเบอร์ 10 ผมให้ความเคารพผู้เล่นคนอื่นอย่าเชื่อทุกอย่างที่ถูกเขียนเวียสชี้แจงปิดท้ายด้วยอีโมจิตัวตลกทั้งนี้เมื่อครั้งขึ้นชุดใหญ่เลโวเซนในปี 2019 เวียสประเดิมได้เบอร์ 27 แล้วเปลี่ยนมาใช้เบอร์ 10 ใน 2 ฤดูกาลหลังสุด ในระดับทีมชาติเวียสเคยใส่ทั้งหมายเลข 7 11 15 17 และ 24 ให้อินซีเหล็ก แม้หมดปัญหาเรื่องเบอร์เสื้อและตกลงสัญญา 5 ปีกับเวียสได้แล้ว แต่ลิเวอร์พูลยังคงเจรจาค่าตัวกับเลเวอร์เซนผู้เรียกร้องจำนวน 140-150 ล้านยูโร เดวิด ออสตินจากเดียติกอัปเดตสถานการณ์ระหว่างลิเวอร์พูลกับฟลอเรนเวียสล่าสุดตอนนี้ สถานการณ์ในการคว้าตัวฟลอเรนเวียสกลายเป็นการแข่งขันแบบตัวต่อตัวสำหรับผู้เล่นวัย 22 ปีรายนี้ เนื่องจากเขาแสดงความชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเท่านั้น และเต็มใจที่จะรอให้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษผลักดันดีลนี้ให้สำเร็จในที่สุดเวียสถือเป็นสถานการณ์ที่โดดเด่นมากที่สุดแล้วสำหรับตลาดซื้อขายในเวลานี้เนื่องจากว่าข้อเสนอของทีมหงแดงอาจจะมีมูลค่าที่สูงถึง 130 ล้านยูโร ซึ่งถือว่าจะเป็นสถิติสูงสุดของสโมสร ซึ่งประกอบไปด้วยค่าตัวของผู้เล่น ในส่วนเงื่อนไข add-on ที่สามารถที่จะรับประกันเงินส่วนต่างได้เวียสเป็นเป้าหมายระยะยาวสำหรับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นตัวเลือกแรกของพวกเขา และเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวที่พวกเขายื่นข้อเสนอซื้อตัวในตำแหน่งของเขาสถานการณ์ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงดำเนินการเจรจากับทางไบเออร์เลเวอร์เซนเพื่อขอเซ็นสัญญากับฟลอเรียนเวียสโดยยังคงมีความหวังว่าข้อตกลงนั้นจะสามารถบรรลุได้ในที่สุด และมีการคาดการณ์ว่านี่อาจจะเป็นสัปดาห์ที่สำคัญมากที่สุดเลยก็ว่าได้ Breaking Fabrizio Romano Live on DAZN นาโชกอนซาเลสรายงานว่าฟลอเรียนเวียสกำลังจะย้ายไปลิเวอร์พูล ข้อตกลงระหว่างลิเวอร์พูลและไบเออร์เลเวอร์เซนใกล้ที่จะเสร็จสิ้นแล้ว และทั้งสองทีมก็กำลังเจรจารายละเอียดในขั้นสุดท้ายกันอยู่ในเวลานี้ อักเซล เฮเซ่นักข่าวจากสปอร์ตบิลรายงานว่าฟลอเรียนเวียสจะรับเงินค่าเหนื่อยที่ลิเวอร์พูลน้อยกว่าบาเยิร์นมิวนิกเตรียมเอาไว้ให้กับเขาแต่การตัดสินใจของเวียสในการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลมากกว่าบาเยิร์นนั้นเป็นเพียงเรื่องกีฬาเท่านั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินแต่อย่างใดโดยเขาเลือกลิเวอร์พูลส่วนสำคัญเพราะอาร์เนอร์เป็นผู้จัดการทีมซึ่งสร้างความประทับใจให้เขาได้มากที่สุดในบรรดาโค้ชที่มีความสนใจในตัวของเขาเงินไม่ได้มีบทบาทสำคัญมากนักมิฉะนั้นเขาอาจจะลงเอยที่อื่นก็ได้ถ้าเป็นเรื่องนั้นลิเวอร์พูลจะทำการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรจากอังกฤษ โดยตัวของเวียสนั้นคาดว่าน่าจะมากกว่า 135 ล้านยูโรหากรวม add-on หมดแล้ว เพื่อนสนิทของเวียสได้บอกกับทางสปอร์ตบิลว่าโฟนั้นต้องการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเท่านั้น และมันเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่การตัดสินใจของเขาเมื่อปลายเดือนที่แล้วลิเวอร์พูลจะทำให้เขากลายเป็นการเซ็นสัญญาที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเวียสปฏิเสธข้อเสนอจากเรอัลมาดริดบาเยิร์นมิวนิกและแมนซิตี้เพราะเขาต้องการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเท่านั้น คาดว่าเวียสจะไม่ใช่นักเตะของลิเวอร์พูลที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุด เพราะคนคนนั้นยังคงเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต่อไป แต่เขาจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆ 16.8 ถึง 18.5 ล้านปอนด์ต่อปี ประมาณ 326,000 ถึง 359,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับผลงานและความสำเร็จของเขาอีกด้วย เกตเยอรมันฟุตบอลนิวส์รายงานว่ายูเลียนนาเกลมันกุนซือทีมชาติเยอรมันพูดถึงฟลอเรนเวียสและไม่ว่าข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมของเขาไปลิเวอร์พูลจะสร้างความหนักใจให้กับเขาหรือไม่ แต่เขาจะได้ลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน ทีมชาติเยอรมนีเตรียมที่จะลงทำการแข่งขันกับทีมชาติโปรตุเกสในรอบรองชนะเลิศสำหรับศึกยูฟ่าเนชั่นลีกในวันพรุ่งนี้ผมไม่รู้ว่ามันรบกวนเขาหรือเปล่านะ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมากกับโค้ชหรือผู้เล่นที่จะมีความคิดอะไรบางอย่างอยู่ในหัวของเขา ยิ่งถ้ามีการย้ายทีมกำลังจะเกิดขึ้น ผมคิดว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของมัน แต่เขาก็ฝึกซ้อมได้ตามปกติ และทำได้ดีในการฝึกซ้อมอย่างมากเท่าที่เห็น และแน่นอนว่าเขาจะได้ลงเล่นในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้ผมคงไม่คำนึงถึงเรื่องนี้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าและโฟจะลงเล่นผมไม่รู้สึกกลัวหรือกังวลอะไรเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บจะเกิดขึ้น โฟเองก็เป็นนักเตะและอยากลงเล่นด้วย มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะไม่ได้ลงเล่นเพราะกลัวบาดเจ็บเหรอ หรืออะไรทำนองนั้น เขาอยากลงเล่นอย่างแน่นอน และประสบความสำเร็จกับเราด้วย อักเซล เฮเซ่นักข่าวจากสปอร์ตบิลรายงานว่าฟลอเรียนเวียสกลับมาจากวันหยุดพักร้อนก่อนกำหนดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อฝึกซ้อมพิเศษเพิ่มเติมเพื่อเรียกความฟิตอีกครั้งเมื่อวันพฤหัสบดี เวียสได้พบกับซักดาสซาฮิโนกลูโค้ชส่วนตัวที่บ้านเกิดของเขาในเมืองบราวไวเลอร์ก่อนจะเดินทางไปร่วมทีมชาติเยอรมันในวันศุกร์และค่าตัวที่กำลังจะเป็นสถิติใหม่ 135-150 ล้านยูโรรวม add-on แล้วนั้นไม่ได้เปลี่ยนความคิดของเขาเลยและมันจะไม่กดดันอะไรเขาอีกด้วยแต่กลับกันมันทำให้เขามีแรงจูงใจมากขึ้นหลังจากอยู่กับไบเออร์เลเวอร์เซนมานานถึง 5 ปีครึ่งอีกด้วย อาร์เนอร์เฮดโค้ชชาวดัตช์คือคนสำคัญในการทำให้เวียตนั้นตัดสินใจเลือกที่จะย้ายไปยังลิเวอร์พูลเนื่องจากเขาได้ทำการโน้มน้าวด้วยแนวคิดที่เขามีต่อแข้งวัย 22 ปีซึ่งเขาจะกลายเป็นศูนย์กลางของเกมรุกของทีมหงส์แดงต่อไปในอนาคตข้างหน้านี้และนั่นทำให้แวงซองกอมนีผู้จัดการทีมบาเยิร์นไม่สามารถโน้มน้าวใจเขาได้อีกแล้วเมื่อการพบกันแบบตัวต่อตัวในมิวนิกเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพราะหัวใจของเขาเป็นของลิเวอร์พูลไปหมดแล้ว แต่ยังมีโอกาสย้ายเผยเอลเลียตไม่พ่วงดีลซื้อเวียสลิเวอร์พูลยังไม่ลดละความพยายามในการล่าตัวฟลอเรียนเวียสเพลย์เมเกอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่ยืนยันแล้วว่าจะไม่มีนักเตะคนไหนในทีมถูกแนบไปในดีลนี้ตอนนี้ทั้งสองสโมสรยังอยู่ระหว่างการเจรจาโดยเลเวอร์เซนต้องการค่าตัวอยู่ที่120ล้านปอนด์ส่วนลิเวอร์พูลเสนอไปแล้ว109ล้านปอนด์ซึ่งเวียสเองก็อยากย้ายมาเล่นที่แอนฟิลด์และเชื่อมั่นในแผนการของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตที่วางเขาไว้ในตำแหน่งเบอร์ 10หากดีลนี้ลุล่วงเวียสจะกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษแซงหน้ามอยเซสไกเซโดที่เชลซีซื้อมาจากไบรตันในราคา115ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลอาศัยชื่อฮาวิเอลเลียตเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของดีลแต่สุดท้ายทีมยืนยันว่าจะเป็นดีลแบบจ่ายเงินสดเท่านั้นและถ้าเอลเลียตจะย้ายจริงเขาจะไม่ได้ย้ายไปเลเวอร์เซน ริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลได้เสนอแพ็กเกจที่มีโบนัสตามผลงานง่ายๆเช่นการคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกให้กับฝั่งเลเวอร์เซนแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายยังตกลงตัวเลขสุดท้ายกันไม่ได้ขณะที่ฝั่งเลเวอร์คูเซนเองก็เพิ่งแต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่หลังจากชาบี้อลอนโซย้ายไปคุมเรอัลมาดริดโดยเทนฮากเองก็มองนักเตะจากพรีเมียร์ลีกมาเสริมทัพหลายรายแต่กรณีของเวียสนั้นดูเหมือนจะไม่ใช่ส่วนหนึ่งในแผนการของเทนฮากเพราะตัวนักเตะเองเลือกแล้วว่าอยากไปลิเวอร์พูลไม่ใช่แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือบาเยิร์นมิวนิกส่วนอนาคตของเอลเลียตถ้าจะย้ายจริงๆก็จะเป็นดีลแยกจากดีลของเวียสแน่นอน Official สโมสรเบรนท์ฟอร์ดประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าพวกเขาได้ทำการเซ็นสัญญาคว้าตัวควีวินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยโดยค่าตัวของนายทวารทีมชาติสาธารณรัฐไอร์แลนด์วัย 26 ปีรายนี้จะอยู่ที่ราวๆ 12.5 ล้านปอนด์ add-on เพิ่มขึ้นเป็น 18 ล้านปอนด์เมื่อรวมค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมทั้งหมดโดยจะเซ็นสัญญากันไปจนถึงปี 2031 ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากผมมีความสุขจริงๆที่ได้อยู่ที่นี่ผมไม่คิดว่ามันจะยากสำหรับผมที่จะออกจากลิเวอร์พูลผมรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วสำหรับอาชีพของผมที่จะไปเพื่อเป็นมือหนึ่งและได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ผมได้ยินมาว่ามีทีมสนใจเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเมื่อผมรู้ว่าเบรนท์ฟอร์ดสนใจผมผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากและต้องการทำสิ่งนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เมื่อผมกลับมาในช่วงปรีซีซั่นความสนใจทั้งหมดจะอยู่ที่สิ่งที่ผมอยากทำในปีหน้าการทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายบางอย่างและสิ่งที่ผมต้องปรับปรุงและการมีฤดูกาลที่ดีจริงๆสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนั่นคือสิ่งที่ผมต้องทำมันหลังจากนี้เคลเลเฮอร์กล่าวกับเว็บไซต์ของสโมสร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ